สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่น้องแม่น้องสิง
มื้อนี้เฮากับสิมีเมนูยำปูม้าพี่น้อง
นะ
เฮามี
เปล่าละอยากกินนะ
เมนูเด็ดเด้อพี่น้อง เฮามีเมนูเด็ดกันมื้อนี้ นี่ส่วนผสมเฮาก็มีถั่ว มีหมักถั่วดินเนาะถั่วดินบ้านเฮา
พวกข่าวเบิดอันนั้น
อันนี้ก็ น้ำหมักนาว ตำหมักพริกเด้อพี่น้อง อันนี้ก็น้ำเชื่อมเฮา ใส่ นี่อิหยังอันนี้หอมแดง
หอมแขกหอมแขก
หอมแดง
หมกม่วงม่วงเพราะว่าไทยใหญ่
แล้วก็หมักม่วง แล้วก็หอมเปรย์ <laughs> นี่
ผงนัว
ผงนัว อันนี้กระเทียมดองพี่น้อง
สูตรนี้สูต
อันนี้ น้ำตาลค่ะเนาะ
รแม่น้องสิงเดินสูตร
ปลาแดกใส่ปลาแดกด้วยพี่น้องสูตรนี้พี่น้อง
นี่มักปลาแดกพี่น้องสูตรปลาแดก
เดี๋ยวเรามารับส้มกันเลยพี่น้อง
สูตรนี้สูตรปลาแดก
ปลาแดกลงไปเนาะ
เอาคอลลาเจนลงไปก่อน
น้ำปลาเลยเนาะ
ตามด้วย
นี่
คอลลาเจนพี่น้อง กินแล้วแซ่บ กินแล้วผิวพรรณผ่องใสได้ปลาแดกนะ <laughs> ว้าวนัวหัวม่วนเด้อพี่น้อง ผู้ใดผู้กินปลาแดกนี่เขาเอิ้นเขาว่ามีแต่ผู้งามๆ ตามด้วยพริกจ้ะโอ้ยลืมบอกน้ำเชื่อมน้ำปลาแดกพี่น้อง
น้ำเชื่อมน้ำปลาแดกลงไปแล้วก็หมักพริกเนาะตามด้วยหมักพริกพี่น้อง
พริก
นี่คือวิธียำของเฮาเนาะ ยำสูตรเฮาแหละพี่น้องเอ้ย
สูตรแม่น้องซิงเลย
บ่มีสูตรตายโต
ล้างพริกเอาพี่น้องเสียดาย เฮาใส่น้ำกระเทียมดอง
แบบบ้านๆเฮาเนาะ เอาที่เฮาถนัดไปเลย
น้องบัวว่าย่ำได้บ่ได้สดจักเถื่อมื้อนี้สิให้เราสด
<laughs>
ผงนัว โอ้
เอาผงนัวลงไปเนาะ
แซ่บๆเลยพี่น้อง
เอาแซ่บๆ
ใส่หลายแซ่บหลายเดี๋ยวเราเพิ่มน้ำตาลอีกจักหน่อย ให้มันกลมกล่อม
น้ำตาลลงไปพี่น้อง
น้ำมะนาว
ขาดบ่ได้น้ำมะนาวเนาะถ้ายำนี่
ใส่เบิดโลด
ใส่เบิดโลดน้ำมะนาว นี่พ่อแม่พี่น้อง
คนให้เข้ากันพี่น้อง สูตรนี้สูตรสดเด้อพี่น้อง
สิเฮ็ดสดเนาะ
ยังจะน้ำลายแท้สด
ยำสดเด้อพี่น้อง อย่าถาเบิ่งตอนเอาปูเอานะใส่เด้อพี่น้อง เอาปูเอานั่นนะ
ซิมเบิ่งเด้อพี่น้อง
ใส่กรอกเอา
คักเลยนางเอ้ย ตบท้ายด้วยใส่เปลือกจักหน่อยพี่น้องให้มันหอม
นี่พี่น้องโอ้ความหอมมันเตดังเลยพี่น้อง
เอาคอลลาเจนลงจักหน่อยพี่น้อง โอ้ย
หอมหอมหอมพี่น้อง
บ่ได้กินฮอดบ่ตายเสียดายบ่ย่างเราได้นี่ กินนำ ชิมใหม่พี่น้อง
นี่พี่น้องน้ำยำเฮาก็สิประมาณนี้เนาะ
ครั้งแรกเด้อที่แม่น้องซิงยำปกติ
ครั้งแรกพี่น้อง
แต่
ส่วนหลาย ซุมเฮาสิกินตำกันเนาะ
ตำเฮาปรุงอีหยังเรียบร้อยแล้วแบบพอใจพึงพอใจกับสิ่งที่ได้มาเลยเนาะ
เดี๋ยวเฮาสิมาเอาปูมาลงพี่น้อง
เอาปูลงพี่น้องเพราะว่าเฮาอยาก
ห้ามพลาดเด้อพี่น้อง
ปูนี่เฮาก็ล้างสะอาดเรียบร้อยขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้องเด้อ
เอามือแล้วเนาะ
เฮาตัดเฮาถูกเรียบร้อยเด็ดแบบกินและดูดได้เลยพี่น้อง
ทำความสะอาดเช็ดชัดเนาะ นี่พี่น้องเอาปูลงแล้ว กลืนน้ำลายไปนำ
เพราะว่าให้น้ำยำเฮาเข้าไปในเนื้อปูเนาะพี่น้อง
น้ำเฮาก็สิหลายแน่เด้อพี่น้องเพราะว่า
เฮาอยากซด
น้องบัวสิสดเด้อพี่น้องมื้อนี้
น้องบัวหมักลูกชิ้นเฮาก็ให้ตามคำขอ ใส่กรอก
สูตรเฮาเนาะพี่น้อง
เราหมักกินใส่กรอกลูกชิ้น
กินลูกชิ้น
สูตรเฮาพี่น้องสูตรแม่น้องซิงในสูตรแบบว่าบ่ได้สูตรแบบดีงามนะสูตรแบบอร่อยอิ่มนะให้มันน้ำซุปให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อนเนาะพี่น้อง
ข้าวเนื้อข้าวหนัง
สิแซ่ไว้จัก5 นาทีก็คือสิอดบ่ได้
แล้วก็คนถาก่อนว่า
คนก่อนเข้าเนื้อเข้าหนังพอเข้าอีหยังเรียบร้อยได้เฮาก็
นี่หมักม่วงเด้อพี่น้อง
หมักม่วง
หมักม่วงกับหอมเฮาเนาะ
หอมแดงหอมแขก
หอมแดง
เสียดายพี่น้องตามด้วยหอมเป
หอมเปเอาลงไป
หอมเปบ่ใส่เบิดของแซ่บถั่วทอดพี่น้องถั่วลิสงทอด
ถั่วลงไป นี่
แต่ว่าหาซื้อใส่บ่ได้รุ่นนี้
เฮาเน้นความอิ่มเนาะพี่น้อง
คือคักแท้นะ
กินสองคนส่ำกินเป็น10เนาะ
กะยาเนาะเอาพอใจกับสิ่งที่ได้มา
แต่ว่าถ้าเบิ่งถ้าชมกันเด้อพี่น้องว่าสิเบิดหรือบ่
มันเป็นของบ่อ้วนดอกบักม่วงซื่อๆ
นี่พ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิมาขั้นตอนเอาลงถาดเฮาแหละพี่น้อง
เทโอ้ยลืมพี่น้องลืมโอ้ยขอโทษเข้าไป ปูนี่กับปู FC เอามาฝาก
ปู FC เอามาฝากพี่น้อง
เพิ่นไปเที่ยวแล้วเพิ่นซื้อมาฝากเห็นหมักกินส้มตำปูม้า
นี่
โอ้
โอ
ยลื้มจักหน่อยสิว่าโอ้ยสิน้อยใจแล้วบ่โฆษณาให้จักดีซื้อมาฝาก
เบิงเบิงเบิง
ซื้อมาหลายเด้อพี่น้อง FC เฮาผู้สนับสนุนเฮา
นี่ ผู้สนับสนุน
ใส่กรองนี่ก็บอก
สนับสนุนโดย FC
FC เฮาอยู่ใกล้ๆเด้ FC เฮาเลยพี่น้อง
ป้าโถ
หากเพิ่นบ่กินดิบเด้เพิ่นกินสุก
เธอเต็มถาดเลยบ้านี้ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง
โพดโพมะม่วงมะแตงโอ้
ยำปูม้าในตำนานไปเลยแล้วแนวนี้นะ
มาพี่น้องมามาพี่น้อง
มา พี่น้อง มากินนำกันพี่น้อง
เบิ่ง
เบิดสู่ปอนสู่ทีเด้อ FC เบิดสู่คู่สู่คน
โอ้ย
มากินยำปูม้านำกัน
เฮ็ดหยังก็แซ่บเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเรามากินกันเลยเด้อพี่น้อง มารับชมตอนกิน ห้ามพลาด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มากินนี่แล้วมื้อนี้ก่อนสิไปกินกับ
มาพบกับ ช่องน้องบัวอีกแล
บัว้
วพี่น้อง
ช่องน้องบัว ก่อนจะไปกินกับกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
กด Subscribe นะเขาเจ้าว่า
กด Subscribe เด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อ
Okay.
เป็นกำลังใจให้น้องบัวเป็นกำลังใจให้แม่น้องซิงหน่อยเด้อจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
เป็นกำลังแรงใจ เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
มันจะได้มีแฮงพี่น้อง
ก็ ฝากขอบคุณเด้อที่เข้ามารับชมเข้ามากดไลค์กดแชร์กับพี่น้อง ฝากขอบคุณหลายๆ FC ทุกคนเดี๋ยว
ชื่นใจ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินนำกัน
มามามา
แล้วเรามาจวดกันเลยเด้อบัดนี้
โอ้ย
ของแซ่บของนัวเฮาเนาะ เบิ่งจวดใส่กรอก
น้องบัวผู้อยากสดสด
เนาะ
คักอีเนาะเว้ย หาก็เคยกินพี่น้อง
ถ้าใครอยากกินนี่ เฮ็ดกินเด้อ สุดยอด
บ่เผ็ดเนาะ แต่ว่ากำลังดี
พอดี
ขออนุญาตใช้มือเนาะ
ปูม้าค่ะพี่น้อง ข้าวเนื้อข้าวหนัง ที่มาดูดปูม้ากันมื้อนี้
ขาดบ่ได้เนาะ
ข้าว จ้ำข้าวเหนียวตุ้ย
เข้าท่าปานเรือเลยพี่น้อง หมากม่วงกับป้าพอมาถึงน้ำยำละ
เนื้อปูหวานๆ สดๆ เด้อพี่น้อง
เพิ่นเอาให้ปูยังเป็นอยู่เลยพี่น้อง
เอามาปูยังติงง่อยๆ ง่อยๆ อีกเนาะ งุกงิกงุกงิก
บ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนเป็นจังนั้น ทารุณสัตว์เลยอะ ปุกอ่าง ปุกใจเลยอะ แซ่บเลยนะเว้ย โอ้ย มันฮู้ว่าแซ่บนี่เฮ็ดกินแต่เฮิง
อ่ะ กินนำกัน
นี่ กินได้เบิดเลย เพราะว่าแม่น้องซิงถูกเรียบร้อยพี่น้อง นี่ กินได้เลย ดูดกินได้เลยพี่น้อง
ผักมันก็มีมะเขือก็มี
แซ่บขนาดเลยพี่น้อง เพิ่งเคยกินนะ
ครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกของเฮา ใส่มือก่อน
ดูดได้เลยเนาะ คักอีหลี หน้าเหลืองมากๆ เลยเนาะ
ฮ้อนนะ
ฮ้อน นกมาอีกแล้วน้องบัว
นกมาหาอีกแล้ว เสียงดูด เสียงดูดก็เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องกินน้ำลายนำแหละ
ปูกับบ่ใหญ่เฮาได้เนาะ กำลังกิน ใหญ่ได้กินบ่ได้มันแข็ง ดูสายตา ฟินมากค่ะ ยาวไป เรื่องกินเรื่องใหญ่
เนื้อปูนี่ก็หวานสุดยอด
ความแสบ แสบจนลึกสุดใจเลย คักขนาดพี่น้อง
สดน้ำ ฟินเลย
เนื้อปูหวานหวานมันสดแห้งเลยเนาะ
น้อยข้าง
ตั้งแต่ถ่ายคลิปมาเนี่ยเป็นคลิปนี่แหละที่คักพี่น้อง ดูด
ขอโทษขออภัยเลย
ป้าโจจะเลอ
ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง
ตายแล้วกินจนเลอ นึกว่าเสียงอีหยังไปขอโทษแล้วจ้ะ โพดดอกเลยเนาะเฮ็ดให้กิน กินผักกินแหน่แท้
กินผักกินแหน่กิน อิ่มหนำสำราญ แต่เขาก็ยังบ่หยุดกินเลยพี่น้อง
ก็ได้ก็ขอบคุณ FC ที่เอาปูมาให้เนี่ยรักที่สุดเลย
ขอบคุณหลายๆ
เพิ่นไปเพิ่นก็สิโทรถามได้
ย่อยข้างเลย
เอากุ้งเอาปูไหมคะ น่ารักที่สุดเลย FC นะ อยากได้ก็เกรงใจเพิ่นเนาะ
แซ่บจนดูดมือเลย
แบบว่าเพิ่นเห็นเฮาบ่ได้ไปไสนะ เพิ่นไปหาไปนี่เห็นเฮามักกินนะ
ซื้อมาฝากเนาะ
เอาบ่ เฮาก็เกรงใจเพิ่นนะ เพิ่นไปเพิ่นโทรถามมาเลยพี่น้อง น่ารักที่สุดเลยค่ะ มิตรภาพดีๆนี่ต้องรักษาไว้ <laughs> เพื่อจะหาคนแบบนี้เจอบ่แม่นของง่ายพี่น้อง มะม่วง มะม่วงพอมาถึงน้ำยำยังเหรอ อ่อนเฮ็ดอุ้ยรวยพี่น้อง
นี่ น้ำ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  แซ่บทะลุจอไปเลย แซ่บทะลุจอว่าสั่น
มาถึงตอนนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้อง โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ ถ่ายคลิปดีๆ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดซับสไครบ์
ฝากแม่น้องเสียงน้ำดา
<laughs> แม่น้องเสียงน้ำเนาะ
เซฟค่ะเซฟ
เซฟ นี่พ่อแม่พี่น้องมาถึงขั้นตอนนี้แล้วก็เบิดเนาะ
เบิดพี่น้อง
เบิดพ่อแม่พี่น้อง
เล่ม
ก็ขอขอบคุณทุก
ขอบคุณหลายๆเด้อที่มารับชม
การรับชม
มาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจทั้ง
นั่งกินมือข้างเดียวกันพี่น้องมันเคียง
เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะขอขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
บ๊ายบาย